ทางโลกล้วนๆมันเป็นความรู้ของกิเลสเราเรียนมามากมาน้อยกิเลสไม่ได้เบาบางนะถ้าไม่มีธรรมเข้ากำจัดคัดค้านเอาไว้แล้วกิเลสยิ่งพาให้พองตัวมากขึ้นทำคนให้เสียจนกระทั่งถึงหมดค่าหมดราคาได้เพราะกิเลสเขาเหยียบย่ำทำลายโดยที่เราไม่รู้ว่าเรามีกิเลสหรือกิเลสเข้า ไปช่วยเหยียบย่ำทำลายเราไม่รู้เพราะเราลืมตัวถ้ามีธรรมแทรกเข้ามาแล้วการคิดอย่างนั้นการทำอย่างนี้ผิดหรือถูกเมื่อว่าผิดแล้วแก้ไขทันทีทำตัวให้เป็นคนดีด้วยศีลด้วยธรรมด้วยความถูกต้องดีงามเราก็เป็นคนดีจนกลายเป็นนิสัยขึ้นมา อยู่ที่ไหนก็ระมัดระวังความชั่วทั้งหลายแล้วสั่งสมความดีขึ้นมาภายในจิตใจของเรา เราก็เป็นคนดีคนเป็นคนดีจนติดนิสัยคนใดเข้ามาเกี่ยวข้องคนดีย่อมมีความ ซึมซาบกันทันทีทันใดเป็นลำดับลำดา